อ่าโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา สอนติดตั้งเซิร์ฟ Diamond City กันนะครับผมก็ลิงก์ผมในคำอธิบายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ อ่าแล้วก็กดคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดนะครับนี่นะครับ แล้วก็กดเปิดเลย แล้วก็เลือกอันไหนก็ได้นะ อ่าต่อจากนั้นก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดสองตัวนะครับ จะเป็นตัว Lite กับตัวเต็มนะครับ ก็ถ้าใครพื้นที่น้อยก็โหลดตัว Lite ก็ได้นะครับ ส่วนผมจะโหลดตัวเต็มเนาะแล้วก็กดที่ เอ พี เค เลยนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลด แล้วก็กดดาวน์โหลดไปปกติเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดสามตัวนะครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมขอไม่ดาวน์โหลดอีกนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดเข้าแอป อาร์ เอส นะครับ หรือว่า อี เอส ไฟว์ ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็กดคำว่านี่นะครับ ที่จัดเก็บข้อมูลภายในนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอลบอันเดิมออกก่อน อ่า มันก็จะได้ไฟล์สามตัวนี้มานะครับ อ่า นี่นะครับ ที่เราโหลดมาตัวเต็มเนาะ เราก็ติดตั้งตัวเกมไปก่อนเลยก็ได้นะครับ อ่า ผมขอติดตั้งตัวเกมก่อนนะ อ่า พอเราติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ให้เราแตกไฟล์ โอ บี บี กับ Data ก่อนเนาะ แตกอันไหนก่อนก็ได้ นี่นะครับ กดแตกไฟล์ไปที่แล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเลือกเส้นทางอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ก็รอมันแตกไฟล์ไปเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ Data ก็แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้มา แล้วก็ต่อไปก็แตกไฟล์ โอ บี บี นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ก็รอมันไปนะครับ อ่า พอเราแตกไฟล์เสร็จสองอันก็จะได้สองอันนี้มาเนาะ แล้วเราก็กดอันไหนก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอา Data ก่อนเนาะ กดเข้ามาแล้วก็กดตัดเลยครับ แล้วก็กดที่เดิมแล้วก็ Android Data นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราคัดลอก Data มานะครับ แล้วก็กดเข้า Data แล้วก็วางเลย ก็แตกไฟล์ก็เอามาวางปกตินะครับ เดี๋ยวรอมันวางเสร็จนะครับ อ่า พอมันวางเสร็จมันก็จะขึ้นให้ไปอนุญาตนะ แล้วก็กดไปอนุญาตเลย แล้วก็กดที่ไฟล์โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็อนุญาตนะครับ อ่า เท่านี้ก็จะเป็นการวางเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็ไปเอา โอ บี บี มาต่อนะครับ ก็กดที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็เข้า โอ บี บี นะครับ แล้วก็เอาไปวางใน โอ บี บี เนาะ Android โอ บี บี แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ อ่า ก็รอมันวางเสร็จนะ อ่า โอ บี บี วางแล้วมันก็ขึ้นเหมือนกัน แล้วก็กดอนุญาตไปเหมือนกันนะ อ่าก็จะเป็นการวางเสร็จสิ้นนะครับ ก็กดไปที่ Android นะครับ Data ก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อเพื่อเข้าเล่นเกมนะครับ แล้วก็เลื่อนหา com rockstar game นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดไฟล์ แล้วก็ XAMPP แล้วก็กดอันสีเหลืองนี่นะครับ แล้วก็เฉพาะ อ่า แล้วก็กดจุดสามจุดด้านบนนะครับ แล้วก็กดแก้ไข อ่า แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่อเรานะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเราเลย เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นชื่อนี้เนาะ อ่า แล้วเราก็กดบันทึกไป แค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งตัวเกมเนาะ ก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ